ตัดวิดีโอได้ใช่ไหมตัดต่อนะ
ได้ นี่สวยมากเลยนี่ตะวันขึ้นเปิดประตูรับตะวันนี้ดูเสอะ
ดูแล้วตะวัน
หิมะใต้แสงตะวันช่างสวยงามเหลือเกินค่ะ บ้านในฝัน นี่ละเมืองในฝันค่ะสวยงามสวยงามแอบออกหน่อยนึงมาเปิดให้ความเย็นเข้าบ้านเพื่อน
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเปิดได้
ดูเถอะ
เปิดได้จ้า
สวยมากค่ะ ทุกคนดูเถอะสวยจริงๆ
เดี๋ยวชาอะไรพี่เขียวชาเขียวไหม
ชาเขียวก็ได้ มาดื่มชาบ้านเพื่อน แล้วก็มาเก็บวิดีโอภาพสวยๆด้วยค่ะ สวยมากค่ะ โอ้ยเนี่ยแสงตะวันขึ้นมา ทำให้เราได้เห็น ความสวยงามของหิมะที่
ขยันจริงๆเลย
มา ปิดทับนี่เก้าอี้หิมะเห็นไหม
สู้จริงๆเลย
แล้วก็สวนหิมะอันนี้เป็นลาน ที่เวลาเราจัดปาร์ตี้กันอะไรกันเราก็จะนั่งทานอาหารกันอ่ะ ก็เป็นหิมะทุกอย่างก็หิมะทั้งหมดสวนก็หิมะปกคลุมหญ้าทั้งหมด
โอ้โห ขยันจริงๆเลย
หิมะสวยงามโอเค อ่ะเดี๋ยวพบกันสั้นๆแค่นี้ก่อนเนาะเอาความสวยมาแจกกันแค่นี้ก่อน นี่แหละความสวยความงาม นี่จ้ะนี่จ้ะนี่จ้ะแสงอาทิตย์ส่องมาสวย สวย แต่ก็หิมะบนต้นไม้ก็จะร่วงลงพื้นดินทั้งหมด
ระวังลื่นหิมะนะ
โอเค เดี๋ยวพักไว้แค่นี้ก่อนนะคะพบกันใหม่คลิปหน้านะคะเดี๋ยวพักบนยอดไม้สวยๆเนาะ มุมนี้มุมนี้ เอามุมนี้มุมนี้มุมนี้ นี่ฝั่งนี้สวยค่ะ สวัสดีค่ะพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ